กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ วันนี้อยู่กับช่องมินแช
แนวนะคะ
แนวนะคะ
อยู่กับ
พบกับช่อง
เดอะแก๊งรวมซ่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาแป๊บนึงค่ะ
เปิดไฟก่อนนะคะมันมืด
นี่
วันนี้เราก็จะมากินอะไรคะ
ไส้กรอกเนาะ
อะไรมันมันคืออะไรนะไส้กรอกห่อแป้งอ่ะทุกคน
นี่นะคะ
เป็นอย่างเงี้ยไส้กรอกห่อแป้งอ่ะ
ชิ้นละยี่สิบบาท
อ่ะหยิบคนละอันเลยค่ะ
นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะตำกันกินเลย
กินเลยเลย
อืม
เป็นไง
อร่อยมาก
เลยเหรอ กินเลยนะ
เอางี้ดิมันจะได้เห็นเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นไส้กรอกแป้งเนาะ ข้างในก็จะ
อร่อยนะคะ
มีไส้กรอกนะคะ
อ่าก็จะเป็นไส้กรอก
เอา นี่เนาะ อย่างที่เห็น
รอบรอบรอบนั้นเราเรากินอะไรนะ ไก่เผ็ดเกาหลี
อืมใช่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  แล้วก็รอบที่แล้วเราก็ถ่ายเอ่อ
กินมาม่าเผ็ด
มาม่าเผ็ด
เกาหลี
ต้มน้ำ นี่ค่ะ
ชอบแป้งมันแป้งมันนุ่มเนียนนะคะทุกคน
นุ่มอร่อยมาก ก็แบบ มันจะไม่เผ็ด
ถ้าทุกคนอยากให้รีวิวอะไรครั้งหน้าก็บอกมาได้นะคะ
เม้นมาเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด
ยังไม่จบ
ก็บอกไว้ก่อนไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ถ้าใครคลิปไม่แจ้งเตือน
จะกินไส้กรอกให้ดูละ
กดยก กดยกเลิกติดตามใหม่ แล้วกดติดตามใหม่
จะหมดแล้ว
แล้วก็
วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้ง